หลังจากหายไป5 เดือนนะผม ก็จัดกันแบบแสบๆไปเลย นะแสบกันไปเลยแถบหนึ่งวันนี้ เขาเรียกแขนหรือเท้าหน้านะส่วนของวันนี้นะ ส่วนตรงหน้านี่คือลอกมาแบบนานแล้วนะคือน่าจะเป็นปีแล้วแหละ เป็นปีแล้วนะครับส่วนอื่นเนี่ยคือเป็นปีแล้ว แต่ส่วนที่สักวันนี้ก็คือนี่เลยนะครับส่วนของ เท้าหน้าหรือแขนแล้วแต่ความเข้าใจนะผม แสบกันเป็นแถบๆไปเลยครับผม สีที่ใช้นะผมสำหรับงานนี้ก็เฉดตามนี้เลยครับผมใครอยากได้ชื่อเฉดก็ทักข้อความมาสอบถามได้ผมไม่ต้องสั่งซื้อที่เราก็ได้นะหรือจะสั่งซื้ออุดหนุนกับเราก็ยินดีให้บริการมากครับ แต่ถ้าเกิดใครงบน้อยนะอยากจะลองดูนะครับผมว่าจะสั่งมาได้เหมือนผมหรือเปล่านี่เราก็มีขนาด 10 cc และ 5 cc ไว้บริการนะครับ 5 cc นี่เริ่มต้นที่120 บาทนะครับผม 5 cc 10 cc หรือ 1 ออนก็กดสั่งซื้อกันได้เลยครับเฉดแบบนี้เลยนะสำหรับงานนี้เป็นงานเสือผมก็จะเน้นส้มเหลืองเยอะหน่อยนะผม ถ้าเกิดใครเอาไปทำหน้าคาบุกิหรือเฉดสีแดงก็เน้นเป็นแดงเยอะๆหน่อยนะครับผม ก็จะเข้มๆ